สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ มาพบกันกับช่องจักรีนะคะ เอาไม่เอา นะคะก็นี่นะคะ <coughs> น้องกีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับก่อนเร็วครับ เอาแต่เสียงยังไงวะ ทำท่าด้วยสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ ครับเร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆลูก โอ้ <laughs> อัน ที่เขาใส่อันนี้ไว้นะเพราะว่า <coughs> เขา ชอบนอนไปแกล้งป้ากับแม่นะคะพี่ควานเขาเลยใส่ใส่ปลอกขาไว้ นะคะเพื่อการขาเจ็บขาแพงเนื้อรอบที่แล้วก็น่าจะดื้อแล้วขาก็แพงประมาณนั้น ที่เดินขากระเพกกระเพก สวัสดีครับก่อน อืมเอาแต่เสียงได้ยังไงอ่ะ ถือว่าสาวอารมณ์ดี พังพลอย อันนี้ เดี๋ยว จะพาไปดูป่ากล้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ด้านหลังก็เป็นป่าหญ้าป่าหญ้า ตัดไว้ไม่ได้ค่ะตัดไว้เขา ไม่กินนะคะต้องตัดแล้วให้กินเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอ่าอะไรนะมันติดกับ อ่า อื้อเขานะคะ ถ้า <coughs> ถ้ามันตัดไว้แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นอับกลิ่นไอขึ้น นะคะแล้ว มันก็ทำให้เขาไม่กินนะคะถ้าตัดแล้วโยนให้กินเลยนะเขากินอยู่เพราะว่าเหือมันยังไม่ออกนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ ผลงานของพี่เต้ยนะคะเก็บ นะคะทุกวันนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมัดแล้วเราก็จะเรียงนะคะเดี๋ยวเราก็ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ นี่ถ้าไม่อยู่เลนนี้จะเห็นหมดเลยอันนี้ก็เก็บขยะนะคะ เอาหญ้า ไปใส่แปลงหญ้านะคะเพราะเพราะว่าช่วงหน้าแล้ง นะคะมันจะทำให้ความชุ่มชื้นของหญ้ามีอยู่นะคะมันจะทำให้หญ้าเกิดได้ อันนี้นะคะกล้วยเครือที่สองนะคะที่เราจะตัดนะคะให้น้องช้างนะคะพอแก่แล้วนะคะแก่แล้วนะคะนี่นะคะ <coughs> มีกล้วยให้พี่กีกินแล้วนะคะนี่นะคะเครือหนึ่งแล้วอันเนี้ยตกปีใหม่อย่างใหญ่เลยนะคะปีใหญ่มากนะคะแล้วเดี๋ยวมันรอลุ้นนะคะว่าจะมีกี่หวีนะคะกับกล้วยต้นนี้นะคะมันแตกแตกกอใหญ่มากนะที่แรกอะเหมือนมันจะไม่รอดเออน้ำท่วม <coughs> ขอประทานอภัยนะคะน้ำท่วมเหมือนมันจะไม่รอดนะคะอันนั้นน้ำท่วมก็ยังติดขึ้นมาใหม่นะคะเดี๋ยวพี่เต้ยตัดแล้วนะตัดให้น้องช้างนะคะต้นกล้วยเราก็จะเอาให้ช้างกินนะคะให้พี่เต้ยตัดนะคะไว้แล้วก็จะเอาไปบ่มไว้นะคะให้มันสุกแล้วก็จะให้น้องช้างนะคะทั้งสี่เชือกได้กินนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะแม่ๆค่ะเป็นหญ้าหญ้าแปลงเนี้ยนะเราจะเอาไว้เฉพาะตอนที่เอ่อพี่เต้ยติดงานนะคะพี่เต้ยติดงานพี่เต้ยไปตัดหญ้าไม่ได้เราก็จะตัดเลาะๆเนี้ยนะคะแล้วก็โยนให้กินเลยนะคะทั้งห้าเชือกนะคะแต่ถามว่ามันสวยไหมมันไม่สวยหรอกมันมีหญ้าอยู่แค่ตรงนี้เองนะคะฝั่งทางนี้มันก็ไม่มีหญ้ามันไม่เกิดนะคะมันไม่เกิดมันเป็นดินอ่าดินอะไรนะเขาเรียกดินลูกรังอ่ะแม่แม่นะคะมันเป็นดินกุดินกรวดนะคะมันก็เลยทำให้เกิดยากนะคะเราก็ต้องเอาเอ่อขยะนะคะเศษหญ้านะคะไปใส่มาดูพี่เต้ยตัดต้นกล้วยกัน
อ๋อ
หืม
ตัดผิดต้นตัวเลยต้นมีเคลื่อนอยู่ข้างใน
พี่เต้ยตัดต้นไม่มีเครือ ตัดแล้วก็ตัดออกมาเลยให้ช้างกิน
ดูเลยมึง
ก่อนก่อนตัดไม่ได้ดู ตัดผิดต้น
ก็คิดว่าต้นนี้
พี่เต้ยตัดกล้วยผิดต้นไม่เป็นไรเอามาให้ช้างกินเลย
ไม่เบิ่งว่าโอ้ผิดต้น
มันมีหลายต้นอยู่เป็นอย่างพี่จอยไม่ว่าหรอกพี่จอยให้อภัย เดี๋ยวมารอลุ้นอีกเครือหนึ่งนะ ว่าจะได้กี่หวี เครือนั้นมันมีประมาณประมาณห้าหกหวีได้นะจ๊ะ ประมาณห้าหกหวีนะคะ เครือนั้น เครือแรกที่ตัดไปก็มีอยู่แปดหวีนะคะ เครือแรกนะคะ ที่ตัดตัดให้น้องช้างกินเนาะ <coughs> อืม ยังเหลืออีกสองต้นที่ตัด เออ กีบอกว่าสบายแล้ว กีได้กินต้นกล้วยแล้ว อืม มานะคะ ต้นก็ได้ให้น้องช้างกินทั้งหมดเลยนะคะ เพราะ ไม่มีสารเคมีอะไรนะคะ เราก็จะเอาไปบ่มธรรมชาตินะคะ ให้สุกแบบธรรมชาติ เอาวาง เอ่อ เอาออกก็สองวันหน้าน้องช้างก็จะได้กินแล้วนะคะ ได้กินกล้วยสุกแล้ว มันเป็นกล้วยน้ำว้านะ ไม่ใช่กล้วยส้ม อืม ได้แล้วนะคะ <laughs> ปี ตึ๊บนานนะคะ ตอนตอนฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมหมดเลยนะ แถวเนี้ยท่วมหมดเลยน้ำมันระบายไม่ทัน ว่าแต่จะตายไม่ตายนะคะ กลัวตายมากนะคะ ส่วนหน้าแล้งก็แล้งนะคะแล้งจนใบเหลืองหมด ขนาดไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยนี่ นะคะ มันก็งามนะคะ แต่กอนี้ใหญ่มากนะคะ แน่นเอียดเลยนะคะเนี่ยมารอลุ้นอยู่นะคะ เครือนี้นะคะว่าจะมีกี่หวีนะคะ เครือใหญ่มากนะคะ ถ้าลมแรงกลัวมันจะโค่นก่อนเด้ เดี๋ยวจะไปหาไม้มาค้ำไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้ปีมันสุดก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวเลี้ยงช้างของเราด้วยนะคะ แม่ๆค่ะนะคะ เดี๋ยวก็มาติดตามคลิปต่อไปนะคะ พี่เตยเกาะขี้ช้างนะคะ
ไม่เอาปีลงเนี่ย
ฮะ มันยังไม่สุด อืม <coughs> บันไดดิ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ